สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ข้างหน้านี้นะครับหน้าจอของเรา ก็จะเป็นสัตว์ ป่าโมเดลสัตว์ป่าแล้วก็สัตว์ในยุคสมัยใหม่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นโมเดลสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็มีอยู่เยอะมากเลยนะครับกองเป็นภูเขาเลย ก็วันนี้จะถือโอกาสมานับดูนะครับว่า ในการสะสมของเราจะมีอยู่สักกี่ตัวแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับดังที่เห็นก็มีทั้งสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยง แล้วก็สัตว์ต่างๆที่ว่านะครับ ไม่เคยได้มีโอกาสนับเดี๋ยวก็จะมาเริ่มนับกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับขอกั้นพื้นที่หน่อยนะครับ ว่าตอนนี้เราจะแบ่งฟากไว้ ฟากขวานะครับตัวที่นับไปแล้วมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ตัวที่1นะครับ one zebra ม้าลายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตกไปตัวหนึ่งมาดูกันดีกว่าตัวที่2 two ก็ zebra ม้าลายเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับนี่วัวมัสนะครับเจ้าตัวนี้ตัวที่3 three ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับเจ้าตัวนี้เป็นกวางนะครับ คิดว่าน่าจะชื่อกวางคูดู ตัวที่4นะครับ four แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่5 five ก็จะเป็นยีราฟนะครับ ยีราฟตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ยีราฟตั้งไม่ได้นะครับขอวางขวางไว้ก่อนอยู่นอกจอไปนะครับตัวนี้นะตัวที่6นะครับเป็นกระรอกนะครับ six แล้วก็มาดูตัวที่7กันนะครับ seven ก็จะเป็นเสือนะครับ tiger ตัวที่8นะครับ มาดูตัวที่8กันจะเป็นตัวไหนดี นี่นะครับ หมีขั้วโลกนะครับหมีขาว polar bear เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ ตัวที่8นะครับ H หมีขั้วโลกนะครับ มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ตัวที่9นะครับ nine ก็จะเป็นแมวนะครับ cat ตัวใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่10นะครับก็จะเป็นกระต่ายนะครับ rabbit ตัวที่10ไปแล้ว 10 ตัวที่11เดี๋ยวขออนุญาต เลื่อนมาไว้ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตัวที่11นะครับ เจ้าตัวไหนดีเดี๋ยวขอเลือกก่อนตัวที่อยู่ในมือก่อนนะครับเจ้าไก่นะครับ chicken นี่ตัวที่11นะครับ 11 มาดูตัวที่12นะครับ 12 ก็จะเป็นเจ้าม้านะครับ horse แล้วก็ตัวที่ 13 จิงโจ้นะครับ 13 แคนการูนะครับ ตัวนี้ ตัวที่ 14 เจ้าเป็ดนั่นเองนะครับ 14 นี่นะครับ ตัวที่ 15 ก็จะเป็นฮิปโปโปเตมัสนะครับ 15 นี่นะครับ ตัวที่ 15 ของเรา แล้วก็ตัวที่ 16 ก็จะเป็นกอริลลา 16 นี่ 16 ตัวไปแล้ว ตัวที่ 17 ก็ 17 ก็จะเป็นเจ้า lion นะครับ สิงโตตัวเล็ก ก็ตัวที่ 18 นะครับ 18 นี่นะครับ เจ้าตัวกินมด เอ้ย เจ้าตัวนิ่มนะครับ ตัวที่ 19 19 ก็จะเป็นกอริลลานะครับ ตัวที่ 20 ก็จะเป็นเสือดาวนะครับ 20 ตัวที่ 21 นะครับ จะเป็นกวางนะครับ deer 21 ตัวที่ 12 นกกระยางนะครับ egret 22 22 ตัวไปแล้ว ตัวที่ 23 23 นะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าตัวกินมดมีหนามนะครับตัวนี้ 24 ตัวที่ 24 นะครับ เจ้าลิงตัวนี้ แล้วก็ตัวที่ 25 นะครับ ตุนปากเป็ด 25 นี่นะครับ ตัวที่ 25 ของเรา ตัวที่ 26 ก็จะเป็นเจ้ากวางนะครับ deer อีกตัวหนึ่งแล้ว 26 27 นะครับ เจ้าตัวนี้ 27 ม้าลายนะครับ zebra ตัวที่ 28 ก็จะเป็นห่านนะครับ 28 28 ตัวนะครับ ตัวที่ 29 ก็จะเป็นโคลา 29 นี่นะครับ ตัวที่ 29 ของเรา เอาละครับ ผ่านไปเยอะแล้ว ตัวที่ 30 แล้ว ก็จะเป็นเจ้า rhino 30 นะครับ ตัวที่ 30 ตัวที่ 31 ของเรา ก็จะเป็นเจ้าแรดอีกตัวหนึ่งนะครับ แรดตัวใหญ่คราวนี้ 31 นะครับ 31 32 กิ้งก่าบาซิลิสนะครับ 32 ตัวที่ 33 นะครับ 33 นี่เจ้าหมีนะครับ bear อ้าวตกไปแล้ว ตัวที่ 34 นะครับ เจ้าตัวไหนดี นี่ สิงโตตัวใหญ่นะครับ lion 34 นี่นะครับ สิงโต แล้วก็ตัวที่ 35 นะครับ แม่ไก่นะครับ 35 ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 36 36 ก็จะเป็นช้างนะครับ นี่เจ้าตัวนี้นี่เอง ตัวที่ 37 นะครับ 37 ก็เจ้าช้างอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ มาดูตัวที่ 38 นะครับ นี่ 38 38 นะครับ เป็นเจ้าสมเสร็จ ตัวที่ 39 นะครับ 39 ก็จะเป็นเจ้ายีราฟนะครับยีราฟ แล้วก็ตัวที่ 40 40 ก็จะเป็นเจ้าหมานะครับ น้องหมาของเรา dog 40 ตัวไปแล้วตัวที่ 41 41 ก็จะเป็นเจ้า meerkat นะครับ นี่ 41 42 42 นะครับ เป็นหมีขั้วโลกนะครับ polar bear โอเค ตัวที่ 43 นะครับ 43 ก็จะเป็นเจ้าเสือ tiger แล้วก็ตัวที่ 44 นะครับ 44 ก็จะเป็นเจ้า camel นี่เองนะครับ อูฐ 45 ก็จะเป็นเจ้าลานะครับ donkey 45 ตัวแล้ว 46 นะครับ 46 ก็จะเป็นเจ้าฮิปโปโปเตมัสนะครับ ตัวต่อไปนะครับ 47 47 ก็จะเป็นเจ้าตัวกินมดยักษ์นะครับ Anteater 47 ตัว 48 48 ก็จะเป็นเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะครับ Fox 48 แล้วก็ต้องเป็น 49 นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นตัวไหน 49 นะครับ ก็จะเป็นเจ้าหมี หมีทั่วไปนะครับ 49 แล้วก็ตัวที่ 50 ของเรา 50 ก็จะเป็นเจ้าหมีแพนด้านะครับ แพนด้า 51 นะครับ กวางมูส มูสนะครับ 51 แล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับ 52 ก็จบที่ 52 ตัวนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าชีต้านะครับ เสือชีต้านั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับการนับจำนวน สัตว์ป่า สัตว์เลี้ยง สัตว์ฟาร์ม ที่มีในยุคปัจจุบันนะครับจำนวนรวมทั้งหมดก็อยู่ที่ 52 นี่นะครับ ขอแพนกล้องให้ดูกันเลยนะครับ ว่ามีเจ้าตัวไหนอยู่บ้าง ก็มีตั้งแต่ไก่ตัวเท่าสิงโต หมาตัวเท่าช้าง แล้วก็กระต่ายแมวตัวเท่าหมานะครับ